เคลียร์ชัดๆ ดาราสาวยันไม่มีทางเลิกแฟนหนุ่ม รักนี้ขบวนสุดท้าย ดาว ณัฐภัสสร แฟนสาวแกงส้มธนทัตเคลียร์ชัดๆ หลังโดนโยงว่าเป็นหนึ่งคู่รักเสียงดีซุ่มเลิกเงียบ ว่าคู่รักเสียงดีเลิกเงียบไม่ใช่คู่ของเจ้าตัวแน่นอน เพราะถ้าเลิกกันไม่มีทางเงียบ เพราะส่วนตัวสาวดาวเอง เป็นคนที่ต้องพูดเรื่องแบบนี้ให้คนอื่นรู้ ส่วนตัวไม่มีทางเลิก เพราะรักครั้งนี้ถือเป็นขบวนสุดท้ายแล้ว ตั้งแต่ถูกโยงคนที่มาถามมีแค่คุณแม่ของแกงส้ม ที่โทรศัพท์มาเช็ค นอกนั้นไม่มีใครถามเพราะคิดว่าทุกคนคงจะได้เห็นความสัมพันธ์ที่ยังดีของดาวและแกงส้มอยู่ตลอด ส่วนแกงส้มเองพอถูกโยงก็ได้มีการพูดคุยให้หวานใจออกมาโพสต์แก้ข่าว ซึ่งสาวดาวเองไม่ได้ออกมาโพสต์แต่อย่างใด เนื่องจากค่อนข้างยุ่งและคิดว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์เลยไม่จำเป็นต้องอธิบาย อย่างตอนนี้คบหากันมาเข้าปีที่ 9 แล้ว แม้จะไม่ค่อยมีเวลาให้หรือลงรูปคู่ด้วยกันบ่อยๆ แต่ความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิม เรื่องของแต่งงาน ดาวก็ยังพร้อมเสมอ รอให้แกงส้มตัดสินใจอยู่ ตอนนี้อนาคตที่วางไว้ทั้งคู่ก็ต่างมีกันและกันเสมอ